อ้าวเนี่ย
สวัสดีค่ะ แม่ค้าก็ห่างหายไปนานพอสมควรนะคะ
ดอกจัน 545 4
วันนี้แม่ค้าจะมารีวิว
โอ้ยจับตัวกัน
ส่งสินค้าให้ลูกค้านะคะ ที่มีก็ประมาณนี้นะคะ มีดพร้อม ซอง PVC นะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำไม้ค่ะ
ไหนว่าดอกจัน
มีดเหน็บนะคะ ถ้าใครสนใจก็ 690 บาทนะคะ
อ่ะเดี๋ยว
ส่งมีดเหน็บค่ะ ถ้าว่าเป็น งานพวก งานสั่งแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณ 990 นะคะ แล้วก็ตามขนาดนะคะ ตัวนี้แม่ค้าก็จะแพ็ค เก็บคมมีดที่จะเตรียมส่งให้ลูกค้านะคะ ที่แม่ค้าห่างหายไปนานก็ยังรับงาน ออเดอร์ ทำมีดเหมือนเดิมนะคะ ที่ห่างหายไปนาน ช่วงนี้ก็จะเป็นงาน ไหลเรือไฟนครพนมนะคะ ถ้าใครว่างก็ มาเที่ยวชมงานไหลเรือไฟได้นะคะ แม่ค้า จัดส่ง วันนี้ วันพุธนะคะ พอดี เมื่อวานนี้วันอังคารเก็บงานไม่ทัน วันนี้วันที่ 9 ตุลาคม 2567 นะคะ แม่ค้าก็เก็บงานเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครสนใจ เล่มไหน แคปรูป มาได้นะคะ ที่แม่ค้ารีวิว ให้ลูกค้าดูก็จะประมาณนี้นะคะ มีดเหน็บนะคะ ท่านไหนสนใจ
เท่าไหร่
ก็สั่งได้นะคะ 690 บาทค่ะ แต่ถ้าว่า มีดประกบนะคะ ก็จะเป็นตามขนาดตามราคานะคะ เล่มนี้ก็จะเป็นคูคานะคะ พร้อม ซอง PVC นะคะ ถ้าถอดออกเดี๋ยวจะ <laughs> กลัวใส่ผิดนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนก็สนใจก็ โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะทิ้ง ID Line ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าก็ขออนุญาตแพ็คของส่งให้ลูกค้าเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ